1 ชั่วโมงนิดๆนะเพราะเราต้องโดดหอ เสร็จแล้วเราต้องไปทานข้าวกัน คืนนี้ก็ ไม่ค่อยสบายด้วย กลับไปก็ต้องไปกินยาอีก เมื่อวานก่อนก็โดนฝนนะครับ คืนก็ไม่ได้กินเหล้าเมายาอะไรเลย แย่เหมือนกัน สุขภาพก็ฝึกบ่อยครับมันฝึกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอย่างนี้เสียงมันก็ไม่ดี ในก่อนอื่นที่เราจะโดดหอ กระโดด34 ฟุตที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ให้เราจำลองนึกภาพตามนะครับ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาจะต้องไปเตรียม หอโดดเนี่ย แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ที่โครงการฝึกอบรมพวกเราเนี่ยรับผิดชอบอยู่ มันก็อาจจะยากยาวนิดนึง ยาวนิดนึงเดี๋ยวยังไงก็ อาจจะต้องโดดลงมาแล้วก็เวลาวิ่งรอบ ว่ารอบมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนพวกเราก็ต้องช่วยกัน นะครับ ไอ้หอกระโดด34 ฟุตที่อยู่ด้านหลังเนี่ย สวัสดีครับนายกครับ มันเป็นหอกระโดดที่ เขา คิดขึ้นมาแล้วว่า ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งเรา ทำขึ้นมาเนี่ยทำไมเขาไม่ทำ500 ฟุต50 ฟุต อาจจะสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมไม่มาแค่34 ฟุต30ไม่ได้เลยหรือว่า50 40อะไรก็ไม่ได้ยังไง หลายคนอาจจะสงสัย ก็จะบอกที่มาที่ไปเพราะว่าคำว่าหอกระโดด34 ฟุตเนี่ย คือเขาเอาคนมา500 คน นะครับ เอามา500 คน แล้วมาทำการกระโดดหอสูง ที่มันมีความสูงระดับต่างกัน แล้วก็ให้คนทั้ง500เนี่ย ประเมิน นะครับ ประเมินว่าในระดับความสูงที่โดดต่างๆกันนั้นมันอยู่เกณฑ์เฉลี่ยเท่าไหร่ บางคนอาจจะมีความ เสียวตรงที่50 ฟุต หรือขึ้นไปประมาณ80 ฟุตลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะวัดกัน วัดแล้วก็มาประเมินปรากฏว่า ในจำนวนคนที่500 คนที่เขาประเมินออกมานั้น มีความสูงที่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ระดับ ของมนุษย์ นะครับที่ขึ้นไปในความสูงตั้งแต่เท้าพ้นพื้นนี่พื้นดินเนี่ยขึ้นไปบนที่สูงเนี่ยไม่ว่าจะสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ จะอยู่บนต้นไม้ นะจะอยู่บนอาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความสูงระดับ34 ฟุตขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถือว่าทุกคนคนนี้เสียวหมดนะครับมีความรู้สึกเสียวและกลัวพูดง่ายๆ นะครับกลัว เขาจึงกำหนดสร้างระดับความสูงเท่านี้มานะครับคือ34 ฟุตเนี่ย แล้วมันเป็นความสูงที่สามารถนะครับที่จะให้นักกระโดดร่มเนี่ย ก่อนที่กระโดดบนเครื่องบินเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่าหอกระโดด34 ฟุตที่อยู่ด้านหลังพวกเราคือเครื่องช่วยฝึก นะเครื่องมือช่วยฝึกชนิดหนึ่ง ทำการฝึกนักกระโดดร่มเนี่ยก่อนจะขึ้นไปโดดเครื่องบินจริงนะครับอย่างครูเนี่ย ผ่านการกระโดดร่ม ผ่านเครื่องบินมาผ่านเคยโดดความสูงประมาณ680หรือ 6,000 ฟีตมาแล้วเนี่ยนะครับเราขึ้นไปเรายังมองไม่เห็นเลย ถ้าเรามองมาจากข้างบนลงมาเนี่ยนะครับแค่ความสูงประมาณ 1,000 ฟีตขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะพื้นดินเนี่ยเป็นตารางนะครับตารางหมากรุกเป็นตารางเหมือนท้องนาเนี่ยครับเหมือนท้องนาเป็นตาราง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  ขึ้นไปสูงกว่านั้น 6,000 ฟีตจะคิดเอาว่าเป็นยังไงมองลงมาจะไม่เห็น นะครับเพราะความสูงระดับเมฆอยู่ประมาณ 3,200 ฟีต นะ มันจะมองลงมาแล้วก็เห็นแต่ก้อนเมฆนะครับ พอเราโดดลงมาระยะความสูงประมาณ 4,000 นะครับ โดดลงมาประมาณ 4,000 ฟีตเนี่ย เราก็ยังเปิดร่มนะครับ ดึงร่มเปิดร่ม ดึงร่มร่มก็จะทำงาน ร่มมันก็จะมี2ลักษณะที่อยู่ในตัวของนักโดดแต่ละคน ร่มชนิดแรกก็คือร่มหลักคือร่มเมนนะครับที่อยู่ด้านหลัง เป็นร่มที่ใช้ในการกระโดดที่รับน้ำหนักของเราได้อย่างสบายนะครับพร้อมกับอาวุธที่อุปกรณ์ด้วยนะครับ รวมน้ำหนักตัวไปแล้วโดยประมาณแล้วไม่น่าจะเกิน สามารถรับน้ำหนักตามเอาไว้ร่มหลายประเภท เราอาจจะเคยเห็นว่าร่ม นะครับ ได้ ประเภท นะครับร่มกระจก ร่มที่เป็นตัวกันคือขา น้อย ซ้ายขวาได้การตก แล้วร่มที่มาก่อน แต่ร่มที่มีผ้าขาวม้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหลี่ยมเห็นไหม เราดูเขากระโดดร่มนี้เป็นภาพสี่เหลี่ยม พวกพาราฟอยล์ ไอ้ร่มพวกนี้เนี่ยสามารถกระโดดลงมาในความสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยที่มีความสูงมากๆเนี่ย นะครับ มันเป็นการใช้โดดในการแข่งขันโดดทางยุทธวิธีเวลาเขาไปรบเนี่ย นะครับก็จะนักกระโดดร่มเนี่ย สมมติไปปล่อยที่ระดับความสูง 10,000 ฟีตเนี่ย พวกเราจะเชื่อไหมครับว่าระดับความสูง 10,000 ฟีตเนี่ยจะปล่อยที่สระบุรีเนี่ย ปล่อยที่สระบุรีนะครับสามารถบังคับร่มดึงร่มมาที่ลพบุรีได้ มาตกที่ลพบุรีได้นะครับเพราะอัตราการวิ่งของร่มกับอัตราการตกมันจะกินลมช้าเขาจะเปิดด้วยร่มให้ลมมันเข้าร่ม ฟอยที่มันทำงานเนี่ยเขาถึงเรียกว่าพาราฟอยเนี่ยฟอยที่มันทำงานมันจะเอาลมเข้ามาแล้วจะยกร่มการตกก็จะช้าแล้วบังคับร่มให้วิ่งได้เร็ว เร็วมากนะครับ ความเร็วเฉลี่ยแล้วตกประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากครับ แล้วสามารถบังคับให้มันต่ำตกอัตราช้าก็ได้ เมื่อไหร่ที่ร่มกางมากเท่าไหร่นะครับอัตรากินลมการวิ่งมันก็จะมากก็จะเร็วขึ้น เมื่อไหร่ที่ร่มกินลมน้อยนะครับวิถีตกของร่มก็จะเร็วขึ้นครับ นี่เป็นธรรมชาติ นะครับ ทีนี้มาเรื่องใกล้เรื่องของเราว่า นี่คือร่มประเภทแรกคือร่มหลักร่มเมน ร่มที่สองก็คือ reserve อยู่ด้านหน้ามันจะอยู่หน้าท้องเรานะครับประมาณนี้นะครับ หรือร่มช่วย จะใช้เมื่อไหร่ครับจะใช้คือว่าเวลาร่มมันแบบมีปัญหาก็จะใช้ร่มช่วยนี่แทน นะ สมมติดึงมาปุ๊บร่มหลังเนี่ยร่มเมนไม่ทำหลักทำงานเนี่ยมันอาจจะพันนะครับไม่กินลมเขาก็จะคัดทิ้งเลยนะครับ มันจะมีอยู่ที่สายโยงบ่าเดี๋ยวจะให้พวกเราดูนะครับว่าส่วนประกอบของเครื่องโดดมันมีอะไรบ้างที่สำคัญ นะครับ เขาจะคัดจะดึงสลักนะครับขอคัดปั๊บออกมามันจะดีปึ้งไปเลยนะครับ ต่อไปเขาก็จะดึงร่มช่วยให้มันทำงานขึ้นมาแทนปั๊บ มันก็จะตกตามวิถีคือบังคับอะไรไม่ได้ปล่อยมันลงนะครับ เหมือนของนักบินนะครับจะเห็นไหมของนักบินเวลาเครื่องมันระเบิดเครื่องมันไม่ทำงานเครื่องปกติเขาก็จะดีดออกมาอีกเปิดออกมาครับ ร่มของนักบินก็จะโรยตัวลงมาอย่างเดียว ทีนี้พอมาเข้า เรื่องใกล้เข้ามาอีกก็คือว่า ก่อนพวกนี้จะขึ้นไปโดดเขาก็จะมีการฝึก ground training มันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับการจะให้ คนขึ้นไปกระโดดร่มเนี่ยร่างกายส่วนหนึ่งจะต้องแข็งแรง แต่ในขณะที่พวกเราเนี่ย นะครับเป็นเยาวชนเนี่ยยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของร่างกาย เราก็จะให้ขึ้นไป ในระดับความสูง 30 ฟุตเช่นเดียวกัน ทำการกระโดดลงมาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเท่านั้นนะครับ ความปลอดภัยเท่านั้น ในการโดด ถ้าสมมติ ฟังดีนะครับถ้าสมมติว่า ขอกระโดดนะครับมันอยู่ลักษณะนี้หน้าที่ครูหันไปด้านนี้เห็นไหมครับ นะครับขอโดดมันจะอยู่ด้านหลังครูนึกออกไหมครับข้างหน้านู้นเนี่ยเป็นปลายสายจะมีสายสลิงสองเส้นเห็นไหมครับดำๆดึงไปที่เสาไฟทางด้านนู้น ครับถ้าเรามองลักษณะนี้ก็คือว่าถ้าปลายสายทางด้านนู้นนะครับที่มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นั่นคือหางเครื่องบิน หางของเครื่องบินนะครับ เขาเรียกว่า6 นาฬิกา เมื่อครูยืนเนี่ยนะครับด้านหลังครู คือหางเครื่องบิน6 นาฬิกาถ้าครูเป็นนักบินครูก็จะนั่งขับเครื่องบินอยู่ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ ประตูที่จะโดดมันก็อยู่ในด้านข้างทั้งซ้ายและขวานึกออกไหมครับนึกออกนะเครื่องบินนะ ทั้งซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นเวลาเรากระโดดนะครับมันจะมีประตูซ้ายและก็ประตูขวา ซ้ายขวา ในขณะหัวเครื่องบินอยู่ทางด้านนี้คือ 12 นาฬิกาถ้าจริงจะนั่งขับเป็นครูยืนอย่างนี้นะครับ ก็จะโดดออกประตูขวาประตูซ้ายลักษณะนี้ พอโดดลงไปนะครับ การทำงานของคนที่กระโดดร่มมันก็จะตกตามอัตราเครื่องบินก็จะไปของมันเรื่อยนะครับ ก็จะไปเรื่อยแล้วก็มันจะตกไหลการไหลเลื่อนของ ผู้กระโดดก็คือพวกเรา
กูบอกเมีย
นะครับ
บอกเมีย
มันก็จะไปเรื่อยๆตามสายสลิงสีดำที่เห็นอยู่นั้น มันจะไปยังไงเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยที่คนโดด ถ้าพวกเราไม่เอาใจใส่มันก็มีสิทธิ์ที่เกิดอันตรายได้ นะ ปลายสายนะครับมันจะมีตาข่ายคอยกัน มันจะกันยังไงคอยฟังนะครับ คอยฟังนะขั้นตอนนะ เข้าใจนะครับเวลาขึ้นไปข้างบนอะไรคือหัวอะไรคือหาง การปฏิบัติของ เยาวชนก็คือว่า แต่ละคนนะครับ จะแต่งชุด นะครับเชิญ นี่คือคนที่จะต้องเสี่ยงตายเป็นคนแรก เป็นโมเดิร์นนะครับ